พี่ไมค์ว่าพี่ไมค์ดื้อไหม
ดื้อ
อืมพี่ไมค์ก็รู้ตัว นะทุกคนเนาะ
อืม ดื้อเป็นบางครั้งค่ะ บางครั้งก็ไม่ดื้อ
แต่ดูดื้อเป็นพิเศษเวลาอยู่กับน้อง
อ๋อนิดนึง สนุกดีได้แกล้ง
เออดูแล้วที่สบายใจน้องไม้กันนะก็เป็นน้องไม้ก็เป็นพี่สาวพี่ไม้กันนะเอ้ยเป็นพี่สาวน้องไม้
หนูนาเป็นหนูนาเหรอ
เป็นหนูนะอืม
หนูนา หนูนาอ่ะ
อืม
หนูนาอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนูนา หนูนาอ่ะ
ไม่ใช่
ฮานานูนา
กี่โมงแล้วว่าแบตจะหมดแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อย่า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 มั่วมั่วอย่ามั่วอย่ามั่วหยุด
น้องไม้ครับน้องไม้อย่าดื้อครับ
หนูนา
ไม้อย่าแกล้ง
หนูนาอย่าดื้อนะภาษาเกาหลีหนูนาอย่าดื้อพูดว่าอะไรพี่สาวอย่าดื้อครับอ่ะ
น้องไม้ ไม่อยากไปให้ครับ
มีป่ะ
หนูไม่อยากไปให้ครับ
ได้ Google ก็ได้ หาเอง ฮะ ให้เลือกถ้าสอนจะพูดแค่ครั้งเดียวแต่ถ้าให้ search เองอ่ะจะพูดตลอด
ระหว่างคำว่าพี่สาวอย่าดื้อครับกับพี่สาวฟังผมนะ เอาคำไหนดี
อันอันไหนพูดง่ายกว่าสำหรับคนไทย
สำหรับคนไทย ดูนะ
ดูเนาะ
เด 말
ดูเนาะ เดบา
들어
อ๋อ
들, 들어, 들어.
ทร
응,
เดบาเดบาเหรอ
응, 응, 내 말 들어.
เดบาทร
응.พี่สาวฟัง
มันคือหนูนาหนูหนูนาหรือดูนา
นูน่าหนูนาเนี่ยแหละแต่ว่าเราไม่มีหอหีบ
นูนา อ่ะนูนา
นูน่า내 말 들어.
นูนาเดบาทร
아니?
นูนา ยา
왜?
เดบาทร
싫어. 안 들 어.
왜 그래 왜 그래
เพราะหนูเป็นพี่สาวเพราะหนูเป็นน้องสาวค่ะ
왜 그래요 누나
พี่ไม้พี่ไม้จ๋า
누 나 누 나
พี่ไม้จ๋า
누나 누나
พี่ไม้จ๋าพี่ไม้จ๋า
대박 들어
พี่ไม้จ๋าพี่ไม้จ๋าพี่ไม้จ๋า
ใช่ไหมเดบาเดบา들어 เดบา들어
พี่ไม้จ๋าหนูเป็นน้องหนูอยากดื้อค่ะ
누나야 대박 들어요
ทิ้งผู้โตงฟังไม่ออกคนไทยค่ะ
อ่ะเปลี่ยนเป็นพูดภาษาไทยก็ได้ พี่สาวครับอย่าดื้อสิครับ หนูเป็นไก่เหรอ
ฮะ
หนูเป็นไก่เหรอ
เป็นไก่
อืม
ทำไมหนูชอบขัน หนูเสียงดัง
อืม
หนู
ใช่
หนูหนูแบบหนูเป็นคนเสียงดังพี่มันไม่ชอบพี่ไม่ชอบคนเสียงดัง
ชอบชอบ นั่งแจ๊ะแมะ
ตอนนี้หนูนอนหนูนอนแหละ
นอนแจ๊ะแมะ นอนแจ๊ะแมะ
ไม่นอนเจเมะ